สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวคอมมือสอง ราคา 13,000 บาทนะครับ ตัวนี้ผมได้มา เป็นเซตแบบนี้เลยครับ ราคา 13,000 บาทนี่ผม ถือว่าผมโชคดีมากที่ได้ราคานี้มานะ เพราะสเปคค่อนข้างใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคกันครับ ที่ผมได้มานะฮะ แล้วเราจะมาแกะเช็คสเปคกันนะครับ ที่ผมได้มาเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย ยังไม่ได้แกะเช็คเลยนะครับ เช็คสเปคคร่าวๆแล้วนะครับ CPU ได้เป็น i5 Gen 10 เลยนะครับ ตัวนี้เป็น 10400 เลยนะครับ เมนบอร์ดที่ผมได้มาก็เป็นของ Gigabyte นะครับเป็นตัว B ด้วย B460 ใส่แรมได้ 4 สล็อตนะครับ แรมที่ผมได้มาสีขาวเลย สวยงามครับ แรมตัวนี้เป็นของ PNY สีขาว 16 จิก เป็น8 จิก 2 ตัวบัส 3,200 นะครับ ถ้าแรมใช้งานไม่พอตัวนี้อัปเกรดได้นะครับ เป็นบอร์ดตัวนี้รองรับนะครับ แล้วก็ส่วนการ์ดจอเป็น GTX 1050 Ti นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ 13,000 คุ้มมากครับ ของยังไม่ได้เก่าเลยครับ ดูข้างในเลย ยังสวยๆเลย ได้สายถักมาด้วย เคสก็เป็นของ Antec สวยๆเลย Power Supply เป็นของ FX ครับ Power Supply เป็นของ FFX 550 วัตต์ครับ 80 พัทนะครับ ตัวนี้ ที่เครื่องนี้ที่จริงก็อยากซื้อแยกมาเป็นชิ้นครับ แต่ว่า เจ้าของเขาไม่ขาย เขาขายทั้งเซ็ตเลย แต่ว่าก็ผมโอเคทุกอย่างนะยกเว้น power supply อาจจะเก่าไป แต่เครื่องนี้ได้มา โดยลูกค้าสั่ง งบประมาณ 15,000 นะครับ แต่ว่าเราได้มาแค่ 13,000 ก็กะว่าจะเปลี่ยน power supply แล้วก็ใส่ซิงค์ CPU ให้สวยๆขึ้นก็ จะตกประมาณ 15,000 พอดี สวยๆเลยครับ เหมือนคอมใหม่เลยครับ ตัวนี้ยังมือหนึ่งยังมีขายนะครับ ยังไม่เก่า ก็เป็นประมาณ 2 ปี CPU Gen 10 นี่ก็คือยังใช้ในยุคปัจจุบันอยู่เลย ถ้าซื้อมือหนึ่งตัวนี้ผมลองคำนวณคร่าวๆแล้วอยู่ที่ประมาณ 23,000 นะครับ แต่ตัวนี้เราได้มาแค่ 15,000 แต่เป็นมือสองนะครับ ว่าของยังใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไป test เกมกันนะฮะ สักหนึ่งเกมว่าคอม ราคานี้ทำอะไรได้บ้าง stream ด้วยได้ไหม เล่นเกมลื่นประมาณไหนนะครับ ไปครับ ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องนี้ผมยังไม่ได้ลง Windows ใหม่เลยนะ Windows ตัวนี้ก็มากับเครื่องเลย แต่พอดีเขามีเกม เป็นเกม PUBG นะครับ เดี๋ยวผมจะ test เกม PUBG ว่า สเปคนี้เล่นเกม PUBG แล้วได้เฟรมเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นผมจะเช็คสเปคก่อนนะ
นะครับผม สเปคก็ประมาณนี้ครับ เป็น i5 Gen 10 ครับผม RAM 16 GB ครับ ไปลองเช็คการ์ดจอครับ การ์ดจอเป็น GTX 1050 Ti ครับ 4 GB นะครับผม โอเคครับ เรามา test เกมกันครับ เกมผมเข้าเกมไว้แล้วนะ เกมก็ดู CPU ดู GPU แล้วก็ frame rate เอานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นสักประมาณเกมหนึ่งนะฮะเพื่อ test เบาๆ เดี๋ยวเราดู frame rate จริงก็ตอนเข้าเกมนะครับผมโอเคครับผมโหลดเข้าเกมมาเรียบร้อยครับ frame rate ตอนโหลดเข้าเกมนะครับ ประมาณ 80 แล้วกันเฉลี่ยประมาณ 80 เฟรมนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ สเปคกับราคานี้ ถือว่าคุ้มมาก เดี๋ยวเราโดดร่มกันสักเกมเนาะก่อนขึ้นเครื่องนะเฉลี่ย 75 ถึง 85 เฟรมนะฮะ ผมลองใส่จอให้ดูเฟรมว่ามันจะลดจะเพิ่มไหม เดี๋ยวเรามาดูตอนโดดร่มกันนะฮะว่า frame rate จะได้เท่าไหร่ แต่สำหรับผม frame rate ประมาณนี้โอเคมากครับ 70 ขึ้นไปนี่ถือว่าโอเคมากครับในราคานี้ ราคา 13,000 ครับผม โอเคครับผม เครื่องบินขึ้นก็ frame rate เท่าเดิมนะ ไม่ตกนะ เดี๋ยวผมจะกระโดดที่คนเยอะๆแล้วกัน ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะคนเยอะนะ ก็จะ test แป๊บเดียวให้ดู frame rate คร่าวๆเฉยๆคอม 13,000 นะครับผม สเปคค่อนข้างดีมาก อยู่บนเครื่องนะ 95 เฟรมนะ ถือว่าสูงเลยนะครับ โดดแล้ว frame rate ยังสูงอยู่นะ frame rate ไม่ drop นะครับผม ถ้า frame rate ไม่ drop แบบนี้ก็ อีกเหตุผลหนึ่งก็สเปคมันค่อนข้างเสถียรนะครับ ต่ำสุด 65 นะ ตอนนี้ เริ่มมีกราฟิกสูงๆก็ตกลงอยู่ 50 50 กว่าๆ 50 ต้นๆนะครับ โอ้มีตัวฮะ เยอะซะด้วยเนี่ย <laughs> น่าจะ ยังไม่ได้ปืนครับ น่าจะจบก่อน เช็คคร่าวๆกันแล้วกันครับผม โอเค ตกข้างล่าง โอเค ถ้าลงข้างบนน่าจะจบเลยครับ หาปืนครับผม ขอแค่ได้ยิงสักนัดก็โอเคละ test ดูว่า frame rate มันจะประมาณไหน เฉลี่ย 70 นะ ผมคิดว่าโอเคเลยนะ frame rate ประมาณนี้ 70-80 ตอนต่ำสุดน่าจะเป็นตอนกระโดดใกล้ถึงพื้นนะ เพราะใช้กราฟิกค่อนข้างเยอะ ประมาณนี้ ไม่รู้จะได้ยิงหรือเปล่านะ ได้ยินเสียงเท้าเต็มเลยครับ ก็เล่นชิวๆนะ test แป๊บเดียวนะครับผม เสียงเท้าเยอะมาก ผมไม่น่าจะเห็นเขานะ เพราะผม test ผมไม่ได้ใส่หูฟัง ผมน่าจะโดนยิงก่อน ไม่เป็นไรครับ ลอง test frame rate เฉยๆแป๊บเดียว อ๋อ เสียงเท้าเต็มเลยครับอยู่ข้างล่าง น่าจะจบเร็ว ภาพค่อนข้างสวยเลยครับ เฟรม setting นะ ผมไม่ได้ setting นะ ผมปรับเป็น auto เลยนะครับผม โอเคครับ setting คือผมปรับ auto เลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ รบกวนกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ